เหมือนนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังถ่ายทำอยู่นะฮะมันก็จะได้กลายเป็นเรื่องใหม่นะครับ เหมือนมีผู้กำกับเนาะเมื่อกี้มานับ5 4 3 2 เทคที่2ก็ผมท็อปพิพัฒน์นะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่มีโอกาสได้เป็นผู้นำทริปวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับถือว่าเป็นผู้ร่วมทริปขึ้นไปบนดินแดนที่เขาบอกว่าสูงน่าจะประมาณ 4,000 เมตรแล้วก็อากาศติดลบ 15 องศา ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะฮะเขาขอเปรียบแบบนี้คือว่าคุณเห็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยใช่ไหม เนาะใบหยก2เนี่ยเขาสูงทั้งหมด 88 ชั้นนะครับสูงประมาณนั้นนั่นแหละแล้วคิดดูนะถ้าเกิดสมมติว่าในแต่ละชั้นนะครับมีความสูงประมาณ 4 เมตรฉะนั้นที่ที่สูงขึ้นไป 4,000 เมตรแปลว่าตึกที่ถ้าเกิดเวลาคุณไปอยู่บนยอดนั้นคือจะสูงมีจำนวนชั้นทั้งหมด 1,000 ชั้น คิดดูสูงขนาดไหนแล้วก็อากาศแบบนั้นนะครับการเดินทางขึ้นไปถึงเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ เรื่องง่ายๆเลยนะฮะแต่ว่าทีมงานของเราครับได้ไปเก็บภาพสวยๆมาไปพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจซึ่งวันนี้นะครับทุกๆท่านนะฮะก็จะได้ชมประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้รับฟังประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงเลยจากคนที่ได้ไปมาที่ชัมบาล่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ด้านข้างของเราเมื่อกี้อย่างที่ท็อปได้บอกไปนะเมื่อกี้ที่ได้ถามไว้นะเนาะว่าได้ทานอาหารทิเบตหรือเปล่าคือถ้าเกิดเราไปทริปอื่นๆนะครับเขาอาจจะมีการแจกอะไรนะกระเป๋าลากเดินทางใช่ป่ะหรือว่ามีสมุดโน้ตปากกงปากกาลูกอม เราไม่ทำแบบนั้นครับไหนๆวันนี้มีการเปิดตัวทั้งทีนะครับสหมงคลนะครับแล้วก็ทางทีมงานของชัมบาร่าก็เลยจัดเตรียมอาหารทิเบตมารอเลยให้ได้ลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ด้านนู้นนะเรามี backdrop ด้วย ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองมีภาพที่ถ่ายบรรยากาศบนนี้เขาบอกว่าเป็นหลังคาโลกนะครับสามารถที่จะถ่ายภาพแล้วก็ เขาปริ้นให้เลยเนาะได้รับกันแล้วหรือยังครับได้ไปถ่ายกันแล้วหรือยัง ยังเหรอผมว่ามีนะก็ไปได้เลยนะฮะก่อนที่หนังจะฉายเพราะว่าถ้าออกมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขายังรออยู่หรือเปล่านะครับก็ไปถ่ายรูปเก็บไว้เขาปริ้นให้ก็กลับบ้านไปแล้วก็ใส่กรอบผมว่า ก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่วันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมเปิดตัวภาพยนตร์นะครับด้วยกันสำหรับชัมบาล่า ประสบการณ์อย่างที่บอกครับแน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ นักแสดงอย่างเดียวเราก็มีทีมงานนะครับที่มีโอกาสได้ขึ้นไป เก็บภาพสวยๆที่คนนี้ฮะที่เราจะเปิดตัวคนแรกนะครับขึ้นไปตั้งแต่แรกเลยครับ ไปมีประสบการณ์กับชัมบาล่าเอาลงมานอกจากที่จะได้ภาพสวยๆแล้วนะครับยังมีการแต่งเพลงด้วยเดี๋ยวเขาจะมาเล่าให้เราฟังครับเป็น ประโยคบอกเล่า หลายๆท่านน่าจะได้ฟังแล้วแต่วันนี้จะมาในเวอร์ชั่นอะคูสติก ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เล็ก Greasy Cafe ครับ เดี๋ยวมอบเวทีนี้ให้กับพี่เล็กเลยแล้วกันนะครับเชิญครับพี่เล็ก
สวัสดีนะครับเล็ก GREASY CAFÉ จาก Small Room นะฮะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับซัมบาลาไปฟังเพลงนะครับ เรา นั้น เป็นเพียง ส่วนหนึ่ง เธอ ฉัน เป็นเพียง ส่วนหนึ่งที่เป็น เมื่อทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่อาจ หายไป หากไม่มีการเชื่อมต่อ ของสิ่งใด แม้แต่เธอกับฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเธอเรื่องราวที่เกิดข้างในหัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียทีถ้อยความที่มี ที่เธอรู้สึกต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป อาจไม่มี ฉันอยู่ ความ ลับ ในใจ ของเธอ ไม่อาจ รู้ เกินการจะพบเจอ เมื่อทุกๆการขยับ เคลื่อนไป ของช่วงเวลาที่อาจ หายไป หากไม่มีการเชื่อมต่อ ของสิ่งใด แม้แต่เธอกับฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเธอเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียทีถ้อยความที่มี ที่เธอรู้สึกต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป อาจไม่มี ฉันอยู่ หากพรุ่งนี้ไม่มีเราอีก ไไม่มีแล้วซึ่งเรากันอีกและหากนี่คือ วันสุดท้ายที่เรานั้นมี โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียทีถ้อยความที่มี ที่เธอรู้สึก ต่อฉัน โปรดจงบอกฉันมาเสียเถิดเรื่องราวที่เกิดข้างใน หัวใจ ของเธอ โปรดจงบอกฉันมาเสียทีถ้อยความที่มี ที่เธอรู้สึก ต่อฉัน เพราะพรุ่งนี้มันคงอาจสายไป แต่ไม่มี ฉันเอง ขอบคุณมากครับ
พี่เล็กนะฮะ GREASY CAFÉ แต่ว่าพี่เล็กเดี๋ยวคุยกับผมก่อนนะพี่ก่อนที่จะลงไป ไมค์มาเก้าอี้ขยับไปด้านหลังนะฮะรอ standby ไว้ โอเคครับพี่เล็กมาข้างหน้าหน่อย